สังเกตกันไหมคะว่าสัปทนตอนที่เราได้มาเนี่ยกับสัปทนตอนที่ใช้เสร็จแล้วทำไมดูเหมือนว่าสวยไม่เหมือนกันทั้งๆที่ก็คือสัปทนคันเดิมตอนที่เรากางใช้งานครั้งแรกทำไมดูสวยแล้วทำไมพอกางใช้งานครั้งถัดๆไปทำไมถึงดูไม่สวยเหมือนครั้งแรกทราบกันไหมคะว่าเป็นเพราะอะไรส่วนหนึ่งเลยค่ะคือการเก็บรักษาถ้าเราอยากให้สัปทนเนี่ยดูสวยเหมือนครั้งแรกที่กางทุกครั้งเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีเก็บรักษาที่ดีหน่อยอย่าลืมนะคะว่าสัปทนแต่ละคันเนี่ยทำมาจากผ้าคุณสมบัติของผ้าเนี่ยยับได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไม่ดีเนี่ยโดยเฉพาะตอนใช้งานเสร็จก็จะเอาสัปทนแบบไปกองกองไว้ที่พื้นบอกเลยค่ะว่าสภาพผ้าเนี่ยจะดูไม่ได้ลองนึกดูสิคะถ้าเราเอาผ้าเนี่ยไปขยุ่มขยุ่มวางกองไว้เนี่ยผ้าก็ต้องยับดูไม่ได้ใช่ไหมคะในทางกลับกันค่ะถ้าเราต้องการให้สัปทนดูสวยทุกครั้งที่ใช้หลังจากใช้งานสัปทนเสร็จเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆหุบลงมาค่ะอารมณ์เดียวเหมือนกับตอนหุบร่มกลางฝนนะคะแต่ในตอนที่หุบเนี่ยยังไม่ต้องแบบหุบลงมาทั้งหมดนะคะกางคาไว้สักนิดนึงค่ะเพื่อจับจีบผ้าพูดให้เห็นภาพชัดก็เหมือนร่มกันฝนเราแหละค่ะเวลาเราจะเก็บเนี่ยเราก็ต้องมาจับจีบก่อนใช่ไหมคะสัปทนก็ทำแบบเดียวกันค่ะก่อนที่เราจะพับเก็บหลังจากนั้นก็นำไปพิงไว้ที่ผนังกำแพงหรือว่าวางไว้ที่ขาตั้งก็ได้นะคะจะทำให้สัปทนเนี่ยดูสวยทุกครั้งที่ใช้ค่ะสนใจสัปทนทักหาได้นะคะรวมบุญสังฆภัณฑ์